สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ขอบคุณน้องๆมากครับ ที่ให้การสนับสนุนช่องนะครับ ด้วยการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับใน All New Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าสำหรับคันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับใน Mitsubishi Pajero Sport สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ เป็นจอ สิบ นิ้วนะฮะ ตัวนี้ Ram สี่ นะฮะ สเปคใหม่ล่าสุดของเรานะครับ Ram สี่ นะครับ ROM หกสิบสี่ เวอร์ชันสิบ นะครับ สามารถที่จะต่อรวมกับกล้องรอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะครับ ตัวนี้ดูนะฮะ มี ยู เอส บี ให้ทั้งหมด สาม หัวนะครับ นี่ฮะ มี ยู เอส บี ให้ สาม หัว สามารถที่จะใช้งานนะครับ ยู เอส บี ได้หรือชาร์จได้นะครับ แล้วก็สามารถเล่น external hard disk ภายนอกอีก หนึ่ง เทราไบต์ได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีที่ใส่ซิมให้ด้วยนะฮะ รองรับนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมในนี้ได้เลย ไม่ต้องปล่อย hotspot ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การใช้งานฟังก์ชันเดิมตัวรถนะฮะ นี่หน้าจอหลักนะครับ โอเคครับ เข้าเกียร์ถอยครับ ดูกล้องถอยนะฮะ กล้องถอยทำงานเป็นไงครับ โอเคเลยนะครับ นี่กล้อง Around View นะฮะ หรือรอบตัวนะฮะ หรือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองครับ ภาพใหญ่เป็นกล้องถอยครับ อ่า เซ็นเซอร์ทุกอย่างทำงานปกตินะฮะ ตัดแต่กล้องถอยครับ เข้าหน้าจอหลักแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ control พวงมาลัยยังคงเร่งเสียงเบาเสียงนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ การเปลี่ยน track การเรียกดูกล้องนะฮะ กดจากมุมซ้ายมือดูกล้องได้เลยนะครับ กดอีกทีหนึ่งนี่นะครับ เห็นไหมฮะ ภาพเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ กดนะฮะ เรียกดูจาก control พวงมาลัยนะฮะ นี่ฮะ Around View พร้อมกล้องถอยนะครับ อันนี้กล้องหน้านะฮะ ดูนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้านะฮะ ปรับแต่งสีได้ด้วยนะฮะ เป็นกล้อง Around View นะครับ แล้วก็อีกทีนึงครับ นี่ฮะ เป็นด้าน side นะครับ หน้าและ side นะครับ ด้านข้างนั่นเองนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสิบ นะครับ Ram สี่ สเปคปี๊ดๆเลยนะฮะ ตัวนี้เร็วมากนะครับ ดูหน้าจอครับ นี่ฮะ ลื่นมากเลยครับ หน้าจอ capacitive แท้ด้วยนะฮะ เป็น ไอ พี เอส นะครับ ตัวนี้ เช็คแอปง่ายมากครับ กดนี่ฮะ เปิดอะไรไว้บ้างนะครับ นี่ฮะ มี Equalizer สามารถปรับแต่งเสียงตามความชอบใจได้ด้วยนะฮะ อันไหนไม่ใช้สามารถที่ชักปิดไปเลยฮะ ปิดไปได้นะฮะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่งครับ โอเค โอเค ปิดตรงนี้ก็ได้ ปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า มี Netflix ด้วยฮะ ตัวนี้ นี่ครับ Netflix นะฮะ สามารถดู Netflix ได้ด้วย ผมจะขอเปิด สองแอปพลิเคชันนะครับนี่ฮะ ขอเปิด YouTube สักนิดหนึ่งครับ โทรศัพท์ผมภาพ สว่างไปนะครับโอเคมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูครับ กดค้นหาด้วยเสียงแต่งรถเพชรบูรณ์ แต่งรถเพชรบูรณ์ขึ้นน้าแด่มแล้วนะครับกดช่องนะฮะ นี่ฮะช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับฝากไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปกด subscribe ให้น้าด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลย นะครับโอเคเมื่อกี้เราเปิด YouTube ไปแล้วนะครับ อ่าเมื่อกี้ Netflix เราเปิดหรือยังนะดูกันอีกทีครับอ่าเราเปิดสองแอปเลยนะครับ Netflix ก็เปิดนะฮะ โอเค นี่ครับ โอเคนะครับผู้ช่วยสัมผัส ปั๊บเข้าไป ใช้ได้นะครับ นี่ครับ แบ่งหน้าจอนะครับเป็น สองแอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอนะครับ เล่นไม่ยากนะครับตัวนี้ง่ายๆเลยฝั่งนี้เป็น นี่นะครับ YouTube นะฮะเล่นได้จริงนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเอาเป็น ในช่องขอดูวิดีโอหน่อยนะฮะช่องน้านะครับขอดูวิดีโอหน่อย วิดีโอมีเพียบเลยนะครับอ่ะลองดูวิดีโอเมื่อวานนี้นะครับอัปเดตงานทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo Champ นะฮะ
เดี๋ยวนะเบาเสียงผ่าน control พวงมาลัยนะเห็นไหมฮะ
อัปเกรดตัวนี้ เป็นหลอด แอล อี ดี ที พี เอ็นอี
ในขณะที่เล่นอยู่นะฮะเดี๋ยวเราลองดูนะว่ากล้องทำงานไหมนะกด
นะฮะรุ่นใหม่เลยเป็นเอช สี่ อาร์ทูนะฮะตัวนี้
เรียกดูกล้องนะฮะเนี่ย
ปรับได้สองเฉดสีเลยนะครับ ในหลอดเดียว
เห็นไหมครับ ดูกล้องได้ในขณะที่เสียงยังไม่หายไปนะครับ
ค่าความสว่างนะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลูเมนนะครับ สองแสงครับ เปิดครับ ครั้งแรกที่เราเปิดนะฮะ จะปิดจริงครับ
นี่ครับ
อ่าปิดไปครับ จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะฮะ หกพัน Kelvin Color ครับผม
โอเคถ้าเราจะปิดนะกดกึ่งกลางหน้าจอนะครับ
แสงพุ่งไกลนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่เท่านะฮะ
ปิดไปเลยนะฮะปิดฝั่งไหนนะครับปิด YouTube ก็คือปิดไปฝั่งนี้นะฮะ
ความสว่างห้าเท่าดูตามแสงที่พุ่งออกไปฮะ หลังรถคันนี้ฮะเป็นแสงสีขาวนะครับ
โอเคนะครับ
อ่า ดูแนวตรงแบบนี้ฮะ
แต่ถ้าเราจะดูตัวนี้ฮะกดกึ่งกลางหน้าจอนะฮะตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะขึ้นมานี่แล้วนะครับ กดปิดได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ดูอยู่ดู Netflix ฮะ Netflix โอเคนะฮะ Netflix เราลองดูฮะ เพียบเลย Netflix นะครับ มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ มันลื่นไหลจริงๆนะครับสำหรับ Ram สี่นะฮะตัวนี้ Ram สี่ สเปคมันสูงจริงครับ Ram สี่ ถูกใจเลยนะครับผม คนนี้เป็นเจ้าของเล่นง่ายเลยนะครับ นี่ฮะ Netflix เมื่อกี้เราดู YouTube ไปแล้วนะครับปิด YouTube ไปแล้วอันนี้เป็น Netflix ก็ขึ้นอยู่กับความไวของสัญญาณเน็ตนะครับสัญญาณเน็ตเร็วๆก็ มาแบบปี๊ดป๊าดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ ดู YouTube โอเค YouTube ลดลงมาปิด โอเค เช็คสเปคหน้านะครับดับไฟหน้าจอตรงนี้นะฮะทัชแล้วกลับมานะครับ แตะแล้วกลับมาโอเค ปิดฮะ แบ็กกลับไปตรงนี้ฮะ อ่า โอเคครับ ดูทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับ บลูทูธก็ยังทำงานได้นะครับ Chrome มีนะครับ เล่น Music ผ่านนี่ฮะ ยู เอส บี นะครับ ทั้งสามหัวเลย Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เราชื่นชอบนะฮะ แรมสี่นี้ โอ้โห ไวจริงๆครับ แรม แรมสี่นี้ไวมากครับ ไวมาก ไวมาก ต้องถือว่า ใช้ได้ดีเลยนะครับ อ่า Netflix อยู่นี่นะฮะ อันนี้ ซี พี ยู นะครับ Z Play Store นี่ Talk นะครับ ก็ครบครันครับสำหรับการใช้งานนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบแอปพลิเคชันไหนนะครับ ไปหาดาวน์โหลดเอามานะครับ มาติดตั้งไว้ในเครื่องได้เลยนะครับ ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ อ่า ยังรองรับ Auxiliary ด้วยนะฮะ เราดึงลงมาหน่อยฮะ นี่ฮะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อมือถือนะครับ เรียกว่าข้อมูลนั่นเองนะครับ Reboot Standby นะครับ ล้างได้หมดเลย โอ้โห เหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงเลยนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องใดที่ใช้ Mitsubishi นะครับ ตัวประมาณ สองพันสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ต่อเนื่องมาจนถึง สองพันสิบเก้า ได้เลยนะฮะ ตัวนี้หน้าจอนี้ลงได้เลยนะครับ ระบบปลั๊กเหมือนกันนะครับ จะแตกต่างที่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ระบบปลั๊กจะแตกต่างจากตัวนี้ไปแล้วนะครับ จะเป็นระบบแคนแล้วตัวนี้นะครับ ก็พี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทางนะครับ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือในช่องทาง YouTube หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ สองแปดหนึ่ง หนึ่งสองห้าเก้า ครับ เดี๋ยวฟีเจอร์อีกตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะ ในเรื่องของ แอร์ นะครับ ในเรื่องของการเปิดไฟหรี่นะฮะ เดี๋ยวผมปิดไฟหรี่นะฮะ ดูว่าปิดไฟหรี่ปุ๊บ หน้าจอ drop ไปแล้วนะฮะ ไม่เห็นแอร์นะครับ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บ แอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองใช้งานครับ เดี๋ยวลองใช้งานแอร์นะครับ auto ฮะ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาที่หน้าจอนี้เลยนะครับ ดูดีๆนะครับ หน้าจอเขาขึ้นมาด้วยนะฮะ สามารถใช้งานผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ นี่ฮะ auto ปรับตั้งได้หมดนะฮะ อยู่ในตรงนี้นะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ ก็พี่น้องท่านใดนะครับ มีความสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ